ก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตกันเลยนะครับ โดยมีครูผู้สอนนะครับ ก็คือครูธนพงษ์สลิมนะครับ หรือครูโย่นะครับ วันนี้เราจะมีกิจกรรมนะครับ ท้ายบทเรียนให้ทำกันด้วยนะครับ ยังไงก็ดูคลิปวิดีโอให้จบกันนะครับ โอเคไปกันเลยหนึ่งนะครับ หน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เราจะมาดูการค้นพบนะครับของหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตว่าใครนะที่เป็นผู้ค้นพบคนแรกเลย เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยหน่วยเล็กๆนะครับ ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าโรเบิร์ตฮุกนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับที่รูปอยู่มุมขวาบนนะครับ แล้วก็มีอะไรนะเราพอจะเดากันออกไหมครับอ่าโรเบิร์ตฮุกนะครับเขาประดิษฐ์เจ้ากล้องจุลทรรศน์นะครับที่มีลักษณะดังภาพเลย แล้วเขาส่องดูนะครับ ไม้คอกที่ฝานออกเป็นแผ่นบางๆ เขาพบว่ามีลักษณะเป็นห้องเล็กๆนะครับ นี่ในรูปมุมซ้ายล่างนะครับ ลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับตะข่ายเลยนะครับนี่ และตัวนี้นะครับก็คือกล้องจุลทรรศน์นะครับ ตัวแรกของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ที่เขาได้ประดิษฐ์ขึ้นมานั่นเองอ่าต่อไปนะครับ ความหมายของเซลล์นะครับ อังตองแวนเลเวนฮอกนะครับ ได้ประดิษฐ์เลนส์เพื่อใช้ศึกษาสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะครับ เพิ่มขึ้น เขาเรียกสิ่งมีชีวิตเล็กๆว่าจุลินทรีย์ ต่อไปนะครับ แมทิอัน จาคอบ สไลเดนนะครับ กับทีโอดอร์ ชวานนะครับ กล่าวว่าเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะครับ แสดงว่าทุกชีวิตบนโลกของเรานะครับ หรือว่าคนเราเนี่ยต้องเกิดมาจากหน่วยเล็กๆที่เรียกว่าเซลล์นั่นเองนะครับ โอเค เซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ มีรูปร่างลักษณะที่หลากหลาย และมีความเหมาะสมกับหน้าที่ของเซลล์ เซลล์ประสาทส่วนใหญ่มีเส้นใยประสาทเป็นแขนงนะครับ นำกระแสประสาทไปยังเซลล์อื่นๆ เซลล์ยูกลีนาและเซลล์สเปิร์มของมนุษย์นะครับ นี่เลย มีหางยาวนะครับ เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่นั่นเอง มีขนเล็กๆรอบตัวนะครับ นี่เลยเห็นไหมนี่ขนเล็กๆนะครับ อย่างนี้ โอเค เซลล์ของสิ่งมีชีวิตทำหน้าที่ให้ทราบว่ามีเซลล์มีขนาดรูปร่าง และลักษณะหลายแบบแตกต่างกันไป เพื่อประโยชน์ในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ เช่น เซลล์บางชนิดมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่น ไข่ไก่ เซลล์ไข่เป็ด เซลล์ไข่เต่า เซลล์บางชนิดไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ เช่น เซลล์ไข่ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมบางชนิด เซลล์สเปิร์มของมนุษย์ เซลล์ยูกลีนา เซลล์พารามีเซียม และเซลล์เม็ดเลือดแดงนั่นเองนะครับ นี่ตามรูปที่ขึ้นมาเลย โอเคนะครับ ไปกันต่อเลย เซลล์ชนิดเดียวกันมารวมตัวกันเป็นกลุ่มเซลล์ เพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างเรียกว่าเนื้อเยื่อนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านว่า tissue เช่นเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อประสาท เนื้อเยื่อหลายๆชนิดที่รวมกันเพื่อทำหน้าที่เรียกกลุ่มเนื้อเยื่อนี้ว่าอวัยวะนะครับ หรือว่าออร์แกน เช่น ปาก หลอดอาหาร ตับ ตับอ่อนนะครับ อวัยวะหลายๆชนิดมาทำหน้าที่สำคัญร่วมกัน เรียกว่าระบบอวัยวะนั่นเอง เช่น ระบบหายใจ ระบบย่อยอาหาร ระบบประสาทนะครับ และยังมีอีกหลายระบบที่ทำงานประสานกันประกอบกันเป็นรูปร่าง จนกลายเป็นร่างกายของมนุษย์ขึ้นมาหนึ่งคนนั่นเองนะครับ ตอนในรูปด้านล่างเลยนะครับ เห็นไหมว่าหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุด เช่นเซลล์ประสาท ต่อมานะครับ เมื่อเซลล์ประสาทหลายๆเซลล์มารวมกันนะครับ ก็จะกลายเป็นเนื้อเยื่อประสาทนะครับ และเมื่อเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อนะครับ มาทำหน้าที่ประสานกันก็จะกลายเป็นสมองขนาดใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำถามชวนคิดนะครับ ในหน้ากิจกรรมนะครับ ที่เจ็ดนั่นเอง จะมีคำถามที่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โดยให้นักเรียนนะครับ ศึกษาในหนังสือเรียนได้เลยนะครับ ในหน้าที่หกนั่นเองนะครับ จากที่เมื่อกี้ครูโยได้อธิบายไปแล้ว บันทึกลงในกิจกรรมคำถามหน้าที่เจ็ดได้เลยนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ชื่อหัวข้อว่าลักษณะของชนิดเซลล์ต่างๆนะครับ ให้นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าจากคลิปวิดีโอและในอินเทอร์เน็ตและในหนังสือเรียนนะครับ ลักษณะของเซลล์ทั้ง เก้า ชนิด และจำแนกประเภทของเซลล์ พร้อมบันทึกผลลงในหนังสือเรียนนะครับ หน้าที่ เก้า สิบ และ สิบเอ็ด นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วสามารถถ่ายรูปแบบฝึกหัดนะครับ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งครูนะครับ ได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ครูกำลังจะขึ้นให้นี้เลยนะครับ โอเค และนักเรียนนะครับ มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามครูได้ที่ ไลน์ ของครูโย่ได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ